ไปตามเรื่องคดีผู้กำกับโจ้ถุงดำหน่อยท่านผู้ชมนะฮะณขณะนี้เนี่ยก็เดือนนี้เดือนมีนาเนี่ยเขาบอกจะเป็นการเริ่มสืบพยานเดือนมีนาเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีความพยายามของบุคคลภายนอกเนี่ยที่จะขอเข้าไปสังเกตการการสืบพยานคดีนี้เนี่ยถูกกลับปฏิเสธออกมาโดยตัวอดีตผู้กำกับโจ้กับทนายความเนี่ยให้เหตุผลคัดค้านอ้างว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกายธรรมดาเรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยจากคุณพรเพ็ญเขาเป็นผอ.มูลนิธิประสานวัฒนธรรมที่เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการทรมานและการอุ้มหายเนี่ยมายาวนานหลายสิบปีโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านผู้ชมนะฮะกระทั่งเนี่ยถูกเชิญไปให้เป็นร่วมกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบป้องกันการทรมานและการอุ้มหายของสภาผู้แทนราษฎรคุณพรเพ็ญระบุว่ามูลนิธิเนี่ยนะฮะประสานทำหนังสือไปยังศาลเนี่ยจำนวนสี่ครั้งตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขออนุญาตเข้าฟังการสืบพยานของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยที่จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ห้าถึงหกมีนาและก็สิบสองถึงสิบสามมีนากระทั่งเนี่ยถูกแจ้งให้ไปฟังคำสั่งศาลและว่าจะเข้าฟังการสืบพยานครั้งนี้หรือไม่เมื่อวันที่ห้ามีนาครับได้รับเชิญเข้าไปในห้องพิจารณาคดีซึ่งผู้พิพากษาเนี่ยกล่าวกับเธอว่าไม่อนุญาตให้เข้าฟังการสืบพยานเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงควรจำกัดจำนวนคนที่เข้ารับฟังการสืบพยานเฉพาะคนที่จำเป็นและก็เกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้นแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลก็คือตัวของอดีตผู้กำกับโจ้และทนายความเนี่ยคัดค้านขอไม่ให้บุคคลภายนอกเนี่ยที่ไม่ใช่คู่ความเนี่ยเข้าฟังโดยคุณพรเพ็ญระบุว่าทางฝ่ายจำเลยเนี่ยให้เหตุผลว่าเพราะคดีนี้เนี่ยเป็นคดีทำร้ายร่างกายธรรมดามีให้สังเกตการอยู่ทั่วไปเหตุใดจึงต้องเจาะจงเข้ามาฟังการพิจารณาคดีนี้นอกจากนี้เนี่ยยังอยากให้ความเป็นส่วนตัวและมีความกังวลเนื้อความคดีเนี่ยที่อาจจะไปต้องเกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นต้นสังกัดของจำเลยทำให้ต้นสังกัดเนี่ยอาจจะได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงเบื้องต้นเนี่ยศาลจึงขอให้มูลนิธิประสานวัฒนธรรมเนี่ยนะครับติดตามผ่านเอกสารเผยแพร่ของศาลแทนและได้เชิญตัวแทนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเข้าฟังการสืบพยานในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมนี้แต่คุณพรเพ็ญบอกว่าอาจจะทำหนังสือขออนุญาตเข้าฟังการสืบพยานในวันนั้นอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องรอติดตามนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับคดีผู้กำกับโจ้ถุงดำก็ล่วงเลยมาแล้วหลายเดือนจะบอกว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกาย มันก็นานาจิตตังนะฮะใครจะมาเล่าความชั่วตัวเองมันก็คงไม่มีหรอกครับประมาณนี้ขอบคุณครับ